สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ
อาหลานสเตเดียม อี พี แปด ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ อะไร
อาหลานแอนฟิลด์และมันอาหลานส
และ
ผิดคิว
เตเดียมนั่นแหละ
และ
อ่า
อ่
และเดี๋
อาหลานสเตเดียม
า
ยวอาหลานแอนฟิลและ
ไม่มี
และเพชรโคตรมัน
และเขา
โอ้
อาเพชรโคตรมัน
เออเออเอออย่างงี้
อาแอดอาเพช
ไม่
ครับผม
และกิฟจังเหมือนเช่นเคยค่ะแหมรู้สึกว่าช่วงนี้ก็แบบว่าหัวใจเต้นเต้นตุ้มต่อมๆอะเนาะ
อืม รุ่มร้อนเหรอ
รุ่มร้อน
ด้วยเพราะอากาศได้ไง
ไม่เชิง
ได้ได้ไปทะเลาะกับใครมั้งเปล่าข้างสนามอะไรเงี้ย
อืม ไม่วันนี้จะคุยเรื่องอะไรบ้างเนี่ยฮะ
วันนี้
เรื่องการเปลี่ยนรัฐมนตรีไหม
ใช่
ประเทศไหนพี่
อืมไม่รู้ประเทศไหนเอาไม่พูดดีกว่า
เออไม่แต่ว่าตัว
ประเทศลิเวอร์พูล
อ่า
สงสงสัยไอ้ตรงนี้นิดนึงคือคือที่ยืนเอานะอ่านปากนะผมเนี่ยศึกษามา
อ่า อืม ว่า
อีกแล้วนะ
เกี่ยวกับเรื่องอ่านปากเฮ้ยซาร่าไอ้ร้านกาแฟร้านนั้นอ่ะอร่อยเดี๋ยวไปซื้อมาให้หน่อยร้านแม่งปิดเว้ยเฮ้ย
อ่า
มันเป็นไปแล้ว
ปิดไม่รู้เหรอ
อืม
ทำไมเรื่องแค่นี้ไม่รู้ว่าครับว่าร้านกาแฟเขาปิดอยู่
อ
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
อ่ะ
่า
คุยเดี๋ยวมาขยี้
เดี๋ยวเราจะ
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวมา
มาเคลียร์ประเด็นนี้กัน
เออ
ขยี้ใช่ไหม
วันนี้จะแบบว่าขยี้ให้แบบว่า แบบให้มันลุกเป็นไฟนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหงส์หมดไฟแล้วจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้น
ไม่จริงนี่ยืนยันว่าไม่จริงเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะบอกอ่า
ยืนยันเลยนะ อ๋อ ไม่จริง น่าจะได้ที่สาม อันนี้แน่หรือเปล่านะ
ที่ ไม่แน่แต่ที่
ไม่แน่ มีโอกาส
ที่จริงจริงนี่คือ
จริงๆคือ
ครอบไปแน่
อ่ะคล็อปไปแน่
อ่าต้องพูดถึงใครล่ะ
ไม่เดี๋ยว
คล็อปไปแน่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีประเด็นที่ว่าแฟนๆ
เดี๋ยว
หงแดงตอนนี้เนี่ย happy ไหมกับสล็อตอังเน่สล็อตเนี่ย
อ้าแขนรับ
โอไหม
อ้าแขนรับหรือเปล่า
ใช่ จะมาแทนคล็อปได้จริงไหม
อืม
หรือแม้แต่ไปที่ทีมเพื่อนรัก
อืม ทำไมเหรอ
ที่สี่ไม่ไหวขอเต็มใจแค่เป็นที่
หก
หกนี่เอาให้อยู่นะ
อ่า
หกลบนะอาจจะต่ำกว่านั้นก็
อาจจะเป็นแบบว่าที่เจ็ดนะอืม
ไม่ใช่เอาหกนั่นแหละ
หกนะหกหกหก
อ่า
ไอ้ที่หกที่หกได้ไป
หก
conference นี่
conference เหรอ
อ่า
ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่
เดี๋ยวพี่แอดพี่แอดต้องขยายความนิดนึงนะสมมุตินะเอ่อ
เขาได้
เอฟ เอ คัพแมนซีแชมป์นะฮะแล้วแมนยูเอ่อได้รองแชมป์เนี่ยแมนยูจะได้รับสิทธิ์ยูโรป้าป่ะ
ไม่ได้รับสิทธิ์ไม่ใช่เหรอเขาต้องเอาอันดับห้า
ต้องเอาแชมป์ไหม
อันดับห้าอันดับห้าหรือไม่ก็อันดับไปอยู่ที่ยูโรป้านี่เป็นในอันดับในลีก
ไม่ ยูโรป้าเขาให้สองทีมไม่ใช่เหรอ
ในลีก
ใช่
เออก็ถูกเพราะนั้นก็เป็นห้าหกแล้วก็เจ็ดไป
อ้อเหรอ
conference
เดี๋ยวโทรไปถาม เอฟ เอ ให้ไม่เป็นไรโทร
อ่าฮะ
อ่าไม่ไม่รู้ว่าไม่รู้
ไปถาม
โทรโทรไปถาม
ว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยมีอะไร
อ่า
โทรไปถามแป้งเหรอ
เปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเนาะ
อืม
คนละ เอฟ เอ
อ๋อ
คนละ เอฟเอ
ดึงไมค์มาฝั่งนี้ ครับแล้วก็มืดแล้วใช่ไหมทั้งสองของเราทั้งสองของ
อืม
สองเรา
พี่เพชรของพี่เราสองเรา
ไหนเดี๋ยวก่อน
โอ้เดี๋ยวพี่เฮ้ย
หงุดหงิดไหนบอกจะช่วย
เดี๋ยว
เออ
ก็เต็มที่แล้วไงก็บอกแล้วสเปอร์เล่นเฉพาะครึ่งหลัง
ต่อให้สามลูก
ไม่สเปอร์
เล่นอาร์เซนอลแล้วต่อให้สามลูกเหรอ
ไม่เล่นสเปอร์เล่นเฉพาะครึ่งหลังพี่ก็รู้มาตั้งกี่แมตช์พี่ไม่เข็ดอีกเหรอ
อ่า
ขอโทษนะฮะกูเนี่ยโคตรเข็ดเลย
<laughs>
เออ
เออ จุดโทษ
ก็ ตอนนี้ที่สามอยู่ใช่ไหมลิเวอร์พูลอ่ะ
สเปอร์อ๋อลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูล
สเปอร์ไม่ต้องพูดถึงมัน
ลิเวอร์พูล ไม่พูดเหรอเออช่วยไม่ช่วยเนาะไม่ช่วยเลยไม่ทำอะไรเลย
ก็เอาเอาเอาเงี้ยบนโต๊ะนี้เนี่ยมีเชียร์ลิเวอร์พูลอยู่คนเดียวอ่ะ
อ่า
ตอนนี้
เขายังใส่เสื้ออยู่อ่ะบางคน
ทำไมอ่ะ อ้าว
นี่คิดแค่อังกฤษเองคะนี่
ยูโร ยูโรใกล้เริ่มแล้วตอนนี้ก็ต้องสอดส่องหา
อ๋อ
อ๋อ
นี่เซาเกตเซาเกต
เซาเกตนะ
อ๋อ
อ่าสอดส่องหาผู้เล่น
อ๋
เออ
เพื่อเตรียมไปเยอรมัน
อ อ๋อ
จอร์แดนเฮนเดอร์สัน
ยังได้อยู่เหรอ
ได้ได้ได้
ได้นะได้นะได้นะ
เทรนต์ไงเทรนต์
เท
ฮะเ
อ่
รนอ่
ทรนต์อ่ะไปแต่
า
า
ว่าที่แน่ๆจะบอกให้ฟิลโฟเดนติดแน่เซาเกตนะดีใจมากบอกว่าได้ตัวแทนได้ตัวสำรองของจอร์แดนเฮนเดอร์สันแล้วเอาฟิลโฟเดนเนี่ย
อืม
โอ้โห
ไว้ไปสำรอง
อืม
ใครสำรองใครกันแน่
โคพาเมอร์อย่างเงี้ยสำรองเฮนเดอร์สันได้
โอ้โห
อ๋อ
นะ จูดนั่งรอนะเดี๋ยวเฮนเดอร์สันลงก่อน
อ๋อ อ่ะ
อ่า โอเคแล้วก็คือว่ารู้สึกว่าเป็นการสำรองที่มีคุณภาพมากๆนะ
เออ อ่
ถูก
คะคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากรู้เลยตัวจริงนั่นเป็นยังไง
า ตัวจริงเล่นสิบนาที
สิบนาทีเราออกก่อนเพราะว่ากระดูกข้อเข่าเสื่อมนิดนึงนะคะ
เออ เออ เออ
เออ
อ่าเดี๋ยวก่อนก่อนจะไปไหนเนี่ยมาคุยกันเรื่องประเด็นที่ไม่สามารถเก็บแต้มได้สามแต้มของหงส์แดงทั้งที่มีโอกาสแล้วอยู่ตรงหน้าแล้ว ตีนำมาแล้วตีเสมอนำแต่ก็ทำอะไรไม่ได้
ลิเวอร์พูลไม่ได้แชมป์ก็จริงแต่ว่าได้แชมป์โอกาสมากที่สุดในทุกลีกของยุโรป
อ่า
แต่
ทำประตูได้น้อย
น้อยเหลือเกินสองสามลูก
เขา จดสถิติอะไรรู้ไหม
ค่ะ
ทำประตูในฤดูกาลนี้โอกาสนะเกือบ
ค่ะ
อ่า
เจ็ดร้อยครั้ง
อืมอืมอืม
เกือบเจ็ดร้อยครั้ง
แล้วเป็นประตู
โอ้โห ถ้าในลีกเนี่ยได้เจ็ดสิบกว่าประตู
เออแต่ว่า
เจ็ดสิบกว่าประตู
ดาร์วินนูนเยสนะฮะพลาดโอกาสสำคัญเนี่ยยี่สิบสี่ลูก
ในนัดเดียว
ไม่
<laughs> ที่นึกว่าในนัดเดียว
ถ้านัดเดียวสิบสองฮะ <laughs> นะ
ยี่สิบสี่ลูกนี่ไหน
รวมๆแบบว่าคือที่ที่ฝรั่งเขาเรียก
ก็ได้
big chance อะ
อ๋
อ่าอ่า
พวกชาร์จจ่อจออะไรพวกนี้เขา
อ
อ่ายิง
อ๋
จะเรียกพวกพวกนี้
ไปติดขา
อ
หมด
ผู้รักษาประตูยืนอยู่เฉยๆยิงไปติดนะ
ปีนี้ทำทำได้สิบเอ็ดประตูแต่รู้ไหมว่าใครพลาด big chance มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกไม่ใช่นูนเยสนูนเยสเป็นอันดับสอง
แจ็คสัน
ฮะ
แจ็คสันก็ไม่น่าลุ้น
แจ็คสันอันดับสาม
อ๋อ อันดับหนึ่งคือ
เออ เออร์ลิงฮาแลนด์
อ๋อใช่เออ
อ๋
เออเพราะว่าอันนี้อันนี้
เล่นเออคนนี้
อ
มันมัน reflect ให้เห็นถึงว่าคือโอกาสการเข้าทำคือยังไงแมนซิตี้มีโอกาสการเข้าทำเยอะอยู่แล้วใช่ไหมทีมระดับแม่นซิตี้แต่ว่าเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยปีนี้ใช้โอกาสเปลือง
ใช
เออนั่นคืออันดับหนึ่งแต่ว่าผลงานของทีมมันไม่ได้
อืม
drop ไง
อุ้ยนั่นแสดงว่า
อ่าเพื่อนร่วมทีมเขาใช่ไหม
ช่วยได้เยอะ แล้วก็ยิงได้เยอะ ถึงแม้ว่าจะ
จะพลาดเยอะ
พลาดเยอะแต่ก็ยิงเยอะเป็นอันดับหนึ่งโอ้แสดงว่าถ้าเกิดมันไม่พลาดนี่มันแบบ
อ่าใช่
โอ้โ
อะไรกันเนี่ย
เออเออเออ
หกระจุยกระจายล่าสุดนี่กลับมาเป็นนำเดี่ยวแล้วนะดาวซัลโว
เออ ใช
อ่าฮะ
ใช่ไหมล่าสุดใช่ไหม่
เออ
ยิงประตูที่สองให้แมนซี
โอ้ อะมาดูตอนนัดที่ผ่านมา
ครับ
หงส์ไปเสมอคอนได้ยังไง
ก็เปลี่ยนกองหน้าอย่างนั้นนะ
เปลี่ยนกองหน้ากว่าจะได้ลงมา
ซาร่านูนเยสนะไม่มีเออ
อ่า
ก็เกือบจะหมดเวลาเนาะสิบนาทีสุดท้าย
เอาเอาลุงพลมาลงนะ
ลุงพล
เออ
กองเชียร์ไม่ปลื้ม
ไม่ไม่เราไม่ได้พูดถึงลุงพลแล้วเราพูดถึงลุงพลเพื่อนนิกรอ่ะ
อ๋อพลนิกรกิมหงวนน่ะเหรอ
ฮะ
เออ
อ่า
ไม่ทันนะสิ
ไม่ทันไม่ทัน
คุณผู้ชมคะใครเหรอคะขอโทษทีช่วยพิมพ์มาหน่อยนะคะ
พลนิกรกิมหงวนนะ
กิมหวน
เออ
อ่
อ่
เออ
าสามเพื่อนสามคน
า กักโป
เออ
เออ
กักโปกักโปกัก
อืม
อ่ะ
โปลุงพล
ไม่เข็ด แพ้เอเวอร์ตันเมอร์ซี่ไซด์
ไม่เข็ด สองศูนย์
โอ้โห
แต่ไม่น่าเชื่อนะ
เละเทะ
ไม่น่าเชื่อนะเพราะว่า คือเอาเป็นว่าเอาพูดถึงฟอร์มอะโดยเฉพาะฤดูกาลนี้เนี่ยลิเวอร์พูลมันต้องขี่อยู่แล้วใช่ไหมเอ่อแล้วก็แต่ว่า
ใช แต่มาแผ่วปลายเนี่ย
เมอร์ซี่ไซด์เนี่ยถามว่าเหตุเหตุไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นบ่อยนะพี่แอดนะ
อ่า
สิบสี่นัดมั่งเอเวอร์ตันชนะนัดที่สองวันที่จะเจอกันนะใช่ไหม
เออประมาณนั้นประ
อ่า
ประมาณนั้นนะฮะ
มาณนั้นนะครับแต่ว่ามันมีตัวแสบ
อืม
นั่นคือ
ของ จาร์รอด
ของ
เวสต์แฮม
โบเว่น
คอนเหรอ
จาร์รอดโบเว่น
โอ้ไวมาก
ไปซื้อมาไปซื้อมาไป
ไวมาตลอดเลยนะโอ้โหคล่องปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทั้งยิงทั้งจ่ายสารพัด
ไปซื้อมาไป ถ้าซื้อมาแทนใครจาร์รอดโบเว่น
ก็แทนซาร่าไปสิ
เออใช่ไหมเล่นฝั่งเดียวกัน
อ้าว
ถนัดซ้ายเหมือนกันด้วย
ไม่ใช่
ถนัดซ้ายด้วย
คือคือกิฟต้องยอมรับว่าซาร่าเนี่ยนะตอนนี้สัญญาใกล้แล้วใช่ไหม
อ่าใช่
อืม
เพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลเนี่ยเราใช้ศัพท์นี้แล้วกันต้องรีบขายคือกำขี้เดียกำตด
อ๋อ
อืมเขาเรียกกรรมอุจจาระดีกว่ากรรมผายลม
อ๋อ
อืม
ภาษาสุภาพ
โอ้โห เอาซะสวยเลย
อ่ะสุภาพสุภาพ
อ่าอุจจาระแล้วก็ผายลมใช่
อ๋
เออ
ไหม
ผม
อ
ผายลมนี่คือตด
ผมไม่สุภาพฮะ
อ่า
แล้วแมตช์เมื่อวานนี้ครึ่งแรกนี่ผมขอโทษฮะหยาบเลยฮะเมื่อวาน
อย่าไปนะอย่าไปนะ
<laughs> หยาบเลย
ไม่ต้องบอกว่าซาร่าเนี่ยถ้าเกิดว่าได้มาอย่างน้อยเรายังได้มีกำลังทรัพย์
อ่
ครับ
กำลังทรัพย์ไปต่อยอดสำหรับตรงอื่น
าอ๋อเอาเงินเอาเงินมาใช้จ่าย
อ่า
ใช่
อ่
อ่า
เพราะถ้าพูดกัน
า
อ่า
ตรงๆซาร่าฤดูกาลนี้เนี่ยยิ่งตอนท้ายๆเนี่ยก็ออกทะเลไปเหมือนกัน
อืม อ่าฮะ
อืม
ทั้งทีมนั่นแหละแต่ว่าซาร่าเนี่ยคือเป็นพอมันเป็นตัวหน้าเป้ามันก็เห็นชัดหน่อยว่าโหคุณมีโอกาสมากกว่าคนอื่นเหมือนกัน
ครับ อืม เออ
อ่า
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้
อืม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 
อืมพูดถึงซาร่าเลยมีประเด็นเลย
เลยหงุดหงิด
ภาพเลยไม่ค่อยน่ารักเลยนะ
ไม่ค่อยน่ารัก
ลดลงมาหน่อย คือมันก็แบ่งเป็นสองฝ่ายคือเขายังคนก็ยัง save ซาร่าอยู่บอกเอออาจจะหงุดหงิดโน่นนี่นั่น
เซฟซาร่า อ่าเป็นเรื่อง
ไม่ไอไอ
ไม่ได้ลงตัวจริง
ธรรมดาบางคนก็
ไอ
ใช่ไหม
ทีมคล็อปกันสุดฤทธิ์
อ่า
ไอไอไอเรื่องนักบอลหงุดหงิดนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติ
เลย ที่เกิดขึ้นได้
กับทีมอื่นนะ
เออ
ถ้ากับลิเวอร์พูลนี่ทั้งหงุดหงิดกับใส่ครอปอย่างนี้มัน
อ่ะเป็นไปได้ไหมว่าสาสาระโดยรวมของของ
อ่าน้อย
conversation นั้นนะแปลว่าเนี่ย
อืม
ทีเงี้ยมาให้กูลงทำไมให้กูลงแต่แรก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่สำเนียงไม่ไม่สำเนียงซาร่าซาร่าต้องพูดนายจ๋าใช่ไหมซาร่า
ไม่ร้านกาแฟเหรอ
มันอารมณ์ตอนนั้นมันไม่นายแล้วอ่ะ
ซา เออ
มันมึงแล้ว
เอา เอาเอาก็พูดสำเนียง
มึงจ้าอย่าง
ไอ้
หน่อยมึงจ๋า
นี้เหรอคะ
ไอ้ครอป
เออไอ้ครอปจ๋าทำไมไม่ลงอย่างเงี้ยนะต้องอย่างเงี้ยซา
เออ เออเอ
อ่าอ่าแล้ว
ร่าต้องทำเสียงจ้าซาร่า
อ
ว่าไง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 คะ
พูดไงเอาอ่านปาก
เออบอสต้องต้องต้องทำอย่างนี้ด้วยไอ้นี่ไอ้นั่นมันอินเดียพี่อันนี้อียิปต์
อ่า ไม่ใช่เอามันก็นั่นแหละมันก็เสียงนางน่ะ
เอ้ย คือคือกัน
เออ
เสียงเพี้ยนๆหน่อยอ่ะ
นะ เออนายทำไมให้
ลงชาเหลือเกินไม่ให้ลงตัวจริง
ลงชะทำไมมาให้ลงตัวจริงตั้งแต่แรก
ตอนนี้จะมีประโยชน์อะไรในเมื่อปกติอีนี่ฉันก็ยิงไม่ค่อยจะเข้าอยู่แล้ว
อ่า อ่าฮะอ่า
มามีเวลาแค่สิบนาทีจะไปยิงเขาได้อย่างไร
เออ
อย่างนี้เหรอคะ
เวลาพูดต้องทำอย่างนี้
ไม่ใช่ละ
เฮ้ย
อียิปต์
มันมาเองนะมันมาเองนะมันมาเองโอ้ยต้องใส่
เฮ้ย เออ
แล้วมีเดิน
คลีโอพัตราไปก่อนนะ
มีตอนที่ปะทะคารมเสร็จแล้วเดินหันหลังแบบ
งอนเลย
มีเออ
ไม่แต่นูนเยสมาเคลียร์นูนเยสมา
อย่างนี้เลย
ไม่
เออ
เบาเฮ้ย
มาบังมาบังอ่ะสำรองทั้งคู่
เออไม่ นูนเยสเดินมาบอกว่าอะไรไหม
นั่นนายเอง
ไม่อะไรเดี๋ยวกูซื้อกาแฟเองอ่า
อ่า
อ่า สรุปเป็นร้านกาแฟ
นั่นนายนั่นนายนะบอกบอกนั่น
สรุปเป็นเรื่องของร้านกาแฟ
เออ
นายนั่นนายอย่าง
อ่า
อ่ะ
บอสบอส
มันก็เลยทำให้มีประเด็นเนาะ หลายคนก็บอกว่าเอ้ย
อืมอืม
ถ้างั้นอย่างเงี้ยสงสัยจะอยู่ไม่ได้แล้ว อย่างเงี้ยต้องเอาออกไปแล้วไปอยู่ซาอุนู่นไป
อืม
แล้วเอาเงินมาอ่า
เออ โอ้โห
ก็
เดี๋ยว
แรงแรงอยู่
นี่นี่ชอบชอบนี้มากเขาบอกว่าหงที่สามแน่ๆเอางี้แล้วกัน
อ่า
สามแน่เลยนะ
นะ เอ่อต้องพยายามเก็บชัยชนะในช่วงสามนัดที่เหลือเพราะเวลานี้นะนำแอสตันวิลล่าและท็อตแนมฮอตสเปอร์สองทีมนี้อาจจะไล่ทัน
อืม อืม
คนเขียนสคริปต์มึงเป็นใครมึงใส่ชื่อสเปอร์ลงไปด้วยเนี่ยฮะเป็นใคร
อ่า ทำไมอ่ะ
ฮะเดี๋ยวเจอทั้งลิเวอร์พูลเจอทั้งแมนซีเนี่ยยังไงวะ
อ่า
เออ ยังไง เดี๋ยวต้องบอกว่า
ฮะ
เปิดไล่ทัน
ให้แฟนๆ แฟนๆ หงส์คะ ฝากพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาหน่อยว่านัดเมื่อคืนนี้เนี่ย เอ๊ะคืนก่อน
อืม
คืนก่อน
คืนน่ะ
คืนวันเสาร์
คือวันเสาร์
อ่า
คืนวันเสาร์เนี่ย รู้สึกอย่างไรบ้าง
อืม
ทั้งไม่ว่าจะเป็นทั้งกับการที่มีการหัวร้อนเกิดขึ้น
อืม
ช่วงระหว่างท้ายเกม กับตอนที่ไม่สามารถเก็บแต้มได้ ทั้งๆที่มันอยู่ในกำมือแล้วเนี่ยคิดเห็นอย่างไร
อืม
อืม
คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ
อ่ะอย่างนี้แมตช์ที่เหลือของลิเวอร์พูลนะครับเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับสเปอร์เดี๋ยวยก
ค่ะ
อ่า
ให้เดี๋ยวยกสามแต้มให้
จริงหรือเปล่าเนี่ย ไม่ค่อยน่าเชื่อแล้วเนี่ย
เออ
เอาจริง
นะจากนั้นออกไปเยือนแอสตันวิลล่า
ทุบหน่อยทุบ
ๆโอ้โห
เออ
ไอ้ทุบสิงห์มังงาด
สี่ห้าเรียงเรียงมาเลย
อ่าฮะ ก่อนที่นัดสุดท้ายจะกลับมาเปิดบ้านรับมือวูฟ
โอ้ อ
อ่า
นะเอาเอาเอางี้เอางี้ได้ไหมเราอ่ะเคยช่วยเหลือกันมาเยอะแล้ว
ืม แล้วยังไง
ใช่ไหม
อืม
ต่อ
คือเราเราเคยตบแมนซิตี้ให้แต่ว่าลิเวอร์พูลไม่รักดี
อืม ตบนี่คือเสมอใช่ไหม
เคยชนะด้วยพี่ไปกลับ
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยพี่
อ่า
พี่อย่าดูถูกกันนะ
ทีมอย่างนั้นน่ะไปเสมอไหมไอ้ชนะแมนซิตี้
พี่พี่
สเปอร์ก็เคยชนะเรานะจาก วี เอ อาร์ไง
อ่า
พี่พี่จอร์แดนเฮนเดอร์สัน
อืม
เหลือเก้าคน
พี่จอร์แดนเฮนเดอร์สัน <laughs> นะ
พี่เฮนโดคะ
เออ
โอ้โหทำไมเอาแก่เลย
ก็เออจะบอกว่าเออเขาเรียกอะไรอ่ะถามว่าโอกาสเหล่านี้มันยังมีหมดเพียงแต่ว่ามันมีมันมีต่างเองแต่ถามลิเวอร์พูลเนี่ยในการเจอแอสตันวิลล่าที่กำลังคั่วอันดับสี่อยู่และต้องพยายามทิ้งสเปอร์ก็ถือว่าหนักเหมือนกัน
อืม ใช่
และไม่รู้ว่าจะจูนความสัมพันธ์ในทีมติดไหม
อืม
เออ
เคลียร์เรียบร้อยแล้วแต่ว่าท้องท้ายในคล็อปก็บอกไงมันจบแล้วครับน้องไม่ใช่จบแล้วครับนายนะ
แต่ จบแล้ว
อ่าฮะ
แต่
ครับน้องแต่
แต่ซาร่าบอกว่ายังไม่จบครับนายไม่จบครับนาย
ไม่จบ มันยังไม่จบเดี๋ยว
เออ
อ่า
ถ้าจะพูดมันจะต้องลุกเป็นไฟ
เออเออ
อืม
อ่า
ใช่คล็อปให้สัมภาษณ์แต่คล็อปคล็อปให้สัมภาษณ์ดีว่าผมได้พูดไปในห้องแต่งตัวแล้ว it's over มันจบแล้วใช่ไหม
อืมใช่
มันจบแล้วครับน้อง
เออแต่ว่าซาร่าเดินออกมา
น่าต้องใช้เวลา
ถ้าให้พูดตอนนี้ลุกเป็นไฟ
อืม
อืม
ทำไมวะเฮ้ยซาร่าเฮ้ย
อ่าอ่า อ่า
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆนะ
ไม่รู้จัก ไม่รู้จักรุ่นรู้จักนายรู้จักบ่าวหรือไงอืมไม่ใช่บ่าวไม่รู้จักนายรู้จักลูกทีมหรือยังไงอืม
เออเออเออ อ่ะ อ่ะไหนๆวันนี้เป็นเขาเรียกอะไรนะไม่ต้องเรียกหรอกอาหลานสเตเดียมลิเวอร์พูลทีวีป่ะ
อ่
เรียกทีวีเลยเห
นะ
า
โอ้โธ่ข่าวต่อไปอะไรอ่ะนี่สล็อต
รอ
อื
เออ
ม
อุ๊ย คนนี้ ยังไงดีคะ ในฐานะที่เป็นกูรู
มันจะ
เฟเยนูร์ด
รับ มันมันจะรวมผู้จัดการทีมหัวใสในพรีเมียร์ลีก
เหมือนเฮ้ยเหมือนไหม
ก็คือ
อ่าเหมือนเหมือนเหมือน
เหมือนไหม
สะท้อนแสงเลยนะ
ไหมนี่ไงอยู่ข้างเนี่ย
ช่วงช่วงโกนหนวดไอ้ช่วงไว้หนวดนะ
นี่สล็อตสล็อตเนี่ย เหมือนไหมสล็อตนะ
คนชอบขึ้นคู่กับเทนฮากกับเป๊ปบ่อย
อ่า
ตอนนี้พอโกนหนวดปุ๊บวันก่อนนี้อีกรายการหนึ่งขึ้นคู่อาเน่สล็อต
ใครคะ
แต่
นี่
อันนี้สล็อต machine
เออ
สารชีนเออ
เออไม่ฮะสล็อต
เตรียมมาเลย
ไม่ซึ่งเขาบอกว่าที่เลือกสล็อตเนี่ยพูดสล็อตแล้วรู้สึกว่าเหมือนสล็อตตอนนี้มองเห็นเป็นภาพนี้แล้วนะ
อืม
เนี่ยที่เลือกสล็อตนะคะเพราะว่าเขามีสเปคที่ตรงกับที่หงต้องการอยู่ไม่ใช่ว่าจับใครก็ได้หลายคนมองว่าสล็อตคือใครอ่ะถามสิก็คือรู้จักศูนย์
อ่า
ใคร
เฟเฟเยนอร์ดหรือเฟเยนูร์ดเนี่ย
เฟเยนูดเฟเยนูดคือใคร
ก็เป็นทีมดังของดัตช์ใช่ไหม
มาจากไหน ดัชอ่
เอ่อถือ
เอเด
า
ถือว่าเป็นถือเอ่อใน
วิซี
เอ ดี บีซี
อันดับต้นๆ
เนี่ย เฟนอร์ดเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จเป็นอันดับสาม
top อืม
รองจากอาแจ็ก
รองจากอาแจ็กซ์ แล้วก็ พี เอส วี
อ่าก็เนี่ย
อืม
อ่า
เป็นสามทีมเนี่ยวนกันเป็นแชมป์นะ
ซึ่งฤดูกาลที่แล้วก็เป็นแชมป์ด้วยใช่ไหม
อ่า
ใช่
ฤดูกาลนี้ตามอยู่อยู่ที่สอง
แต่ที่สำคัญที่เลือกเพราะว่า
ตรงสเปค
โมเดลที่ลิเวอร์พูลตั้งเอาไว้
อ่า มีอะไรบ้าง
อ่าอ่าใช้เงินน้อย
อุ้ยอันนี้ใช่เลย
นายบทผู้บริหารทีมว่ายังไงก็อย่างนั้นแล้วตัวเองก็ค่าจ้างก็ไม่แพง
อื
อืม
แต่ว่าค่าฉีกสัญญาไม่ธรรมดา
ม ค่าฉีกสัญญาต้องบอกว่าเป็นอันดับสามนะสูงเป็นอันดับสามของพรีเมียร์ลีก
เออ นะ
อืม
แล้วให้คำมั่นว่าจะพาทีมลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จ
อ๋อใครเขาจะเข้ามาบอกว่าฉันคงพาเธอไปไม่ได้
อ่าใครเข้ามาบอกขอติด
อืม
ดูอย่าง
top four
ดูอย่างเทนฮากสิ
อืมเข้ามาบอกติด top four หรือได้แชมป์
เราจะพาไปสู่แชมป์
ไม่ก็ก็ก็ไม่ได้ผิดไม่ใช่
อ้าวเขาได้แชมป์จริงๆฤดูกาลแล้วเออ
ได้ได้ได้
มัน ขึ้นอยู่ว่า top four เนี่ยใครก็เป็นได้ขึ้นอยู่ว่าคุณจะนับจากตรงไหน
อ่า
อ๋อนับจากที่ที่สิบ
เออ คือถามว่าสเปอร์ top four ได้ไหม
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
ตอนนี้นับจากที่สามสเปอร์ top four ไหม
อื
อ๋อ
ม
อยู่ที่เรานับ
มัน มันอยู่ที่มุมมอง
แสดงว่ามันมี
อ่า
hidden agenda ในคำพูดนั้นมีวาระซ่อนเร้น
ถูกมัน มันอยู่ที่มุมมองว่าเราอะมองโลกในแง่บวกหรือเปล่า
อื
อันนี้บวกไหม
ม
บวก
บวกเลย
ก็ถ้าเกิดนับอันดับที่สมมุตินับอันดับที่สักสิบหกเงี้ย
อ่า
Nottingham Forest top four ไหม
อ่า
อืม
โอ้คิดนะ
อันนี้ออกแนวลุกขึ้นไป
เออ
สี่
บวกนะ
เออ
สี่ทีมจากท้ายนะ
ถ้านับจากที่สาม
ที่จากท้าย
อ่า
ขอโทษนะ
อ่า
จ่าฝูงไงเฮ้ยเออ
เออ
ใช่ไหมพี่เฮนโด
อันนี้ควรดีใจไหมอันนี้ควรดีใจไหมคะทุกคน
ไม่ไม่ดีใจครับ
ไม่น่านะไม่น่านะอ่ะนอกจากที่จะบอกว่าการทำทีมมันคล้ายกันยังไงบ้างคะการทำทีม
เออ
การทำทีมก็คือเอ่อเน้นการครองบอลด้วยใช่ไหมแล้วก็นักเตะจะต้องมีสภาพร่างกายที่ฟิตวิ่งได้ตลอดนี่ก็คือเหมือน
เน้นเกมบุก อ่า อ่าเหมือนเลย
ครบก็ทำไว้ให้แล้ว
ก็คือมาคือสานต่อได้เลยง่ายๆแล้วก็เน้นการปั้นปั้นเด็กสร้างคนเพิ่มมูลค่านักเตะ
อ่านะครับ แต่ที่ไม่เหมือนลิเวอร์พูลตรงท้ายๆนี่ลิเวอร์พูลมีเกมรุกที่ไม่เฉียบขาดใช่ไหมเขามาเติมเต็มนะเขาบอกว่าเขาจะทำทีมให้มีเกมรุกที่เฉียบขาด
อื ม เดี๋ยวรอดู
อ่า
เดี๋ยวรอดู
นี่ เดี๋ยวนะแบบว่ามันมันงงนิดนึงนะกับกับคำที่ว่าเกมลุกที่ไม่เฉียบเฉียบขาดเนี่ย
จังหวะจบสกอร์
มันเอาอะไรวัด คือจริงๆมันเป็นเรื่องของบุคคลนะมันไม่ใช่เข็นลิเวอร์พูลขึ้นเกมนะ
อ่า
อ่ะใช้ใช้คำว่าโคตรน่ากลัว
อ่า
อืม
แต่ว่าไอ้การจบสกอร์ไง
อืม
อื อืมก็นั่นแหละก็คือนี่ก็อาจจะเติมเขาจะเติมความเด็ดขาดเนี่ย
เท่านั้นน่ะ สุดสุดท้าย มันไม่มีคนนับสิบ
อ่า
นึกออกไหมหนึ่งหนึ่งถึงเก้านี่ทีเด็ดเลยนะ
อืม
อืม
ไม่มีคนนับสิบ
อืม
อืม
ไม่ต้องแฟนลิเวอร์พูลว่าไงเนี่ยกับสล็อต
ต้องให้คอมเมนต์มา
อืม
ไม่รู้ยังไงเหมือนกันแต่ว่าเอาจริงๆ
อืม
ตอนนี้ก็ไม่มีใครแล้วมาขนาดนี้แล้วเนี่ยรอชูรอชูเสื้ออย่างเดียว เพราะฉะนั้นรอเซ็นสัญญาอย่างเดียว
คือนี่เขาเข้าเข้าไปคุยกับผู้บริหารแล้วผู้บริหารบอกตรงตรงใจมันโดนอ่ะ
ก็ต้องคนนี้ละ ตรงใจตรงโจทย์โดยเฉพาะอันนี้ค่ะที่ต้องบอกว่าเหมือนมากก็คือไม่ค่อยทำไม่ค่อยใช้เงินเท่าไหร่
อ่ะมันโดนอืม อ่า
เน้นการสร้างมูลค่าให้กับนักเตะแล้วก็เวลามีแค่ไหนใช้แค่นั้นมีน้อยใช้น้อย
อืม
ใช้สอยประหยัด ผู้บริหารชอบ
อืม
อื
อ่า
แต่ก็ติดอันดับนะสล็อตได้ติดอันดับเรื่องการย้ายทีมสำหรับผู้จัดการ
ม
อืม
ทีมใช่ไหมติดอันดับ
อ่า
อ่าอ่าใช่
อยู่เอา top five มีใครบ้าง
ค่าฉีกสัญญาเอา
ค่าฉีก
อ่า
อย่างเงี้ย
สัญญาสูงที่สุดในพรีเมียร์ลีก
ก็มี แกรมพอตเตอร์นะครับจากไบรตันไปเชลซี
โอ้โห
ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์นะฮะวิลัสโบอาส
โอ้โหใครจะทำลายเนี่ย
ค่ะ
ปอร์โตไปเชลซีสิบสาม
เชลซีอีกแล้ว เชลซีรวยเนาะ
อ่า สิบสามจุดสอง
อืมเชลซีทำมาเกี่ยว
นะครับแล้วก็อาร์เน่สล็อตเป็นอันดับสามจริงๆ
อ่า
มันไม่ใช่เก้า
ค่ะ
ล้านปอนด์คือมันมันประมาณประมาณ
ยังมี add-on นะ
สิบสี่ สิบห้ายูโรนะ
สิบสองสิบสามอืม
อ่าเป็นยูโร
เออประมาณนั้นนะฮะ
นะฮะ
เบรนแดนโรเจอร์สครับจากเซลติกไปเลสเตอร์อันนี้ แปดจุดแปด ล้านปอนด์แล้วก็อูไนเอเมรีเบียเรลไปแอสตันวิลล่า ห้าจุดสอง ล้านปอนด์
โอ้ไม่
ที่หนึ่งที่สองที่ไปเชลซีต้องบอกว่าโดดอย่างนี้เลยนะ
โอ้ยี่สิบเอ็ดกับสิบสาม
เออเออ
โดดเลย
อืม
อ่า
ก็
อืม
นะครับ
ต้องดูว่าจะชู ชูอะไรผ้าพันคอเมื่อไหร่
ใช่
อืม
สวมเสื้อเมื่อไหร่อืม
แล้วดูว่าสัญญาเบื้องต้นจะกี่ปีนะ จะตรงใจหรือเปล่า
อืม
ยังไงฝากคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะคะว่าอังเน่หรือว่าอังเนอร์สล็อตเนี่ยเป็นไง โอเคเปล่าไหวไหมแต่ต้องบอกว่าที่ไม่ไหวเนี่ย
อืมอืม
คือเพื่อนรักเราค่ะทุกคนค่ะ แมนยู
ทีม ลิเวอร์พูลก่อนเริ่มฤดูกาล
สี่แชมป์
สี่แชมป์ แมนยูต้องการที่สี่
เอาตอนต้นฤดูกาลเขาต้องการที่สี่เองเหรอ
เออเขาบอกอย่างนั้น
เฮ้ย ไม่มั้งเขา
ที่สี่
คือคือคือ
เขาไปแชมเปี้ยนส์ลีกนะ
อ่า
อ่าที่สี่ก็ต้องไปอ่าที่สี่
ถึงแม้จะตกรอบแรกก็เถอะนะ
แล้วถึงถึงเวลาวลีฮิตมาแล้วครับ
อ๋อ นั่นคือ
กูไม่เกี่ยวนะ
ไม่ใช่ดิก็หลังจากที่มันดูแล้วสามทีมบนมันโอ้โหดุดันเหลือเกิน
คะแนนมันค่อนข้างห่าง แล้วก็แบบยังมี
ก็หวังที่สี่
เออ
อ่าที่สี่มันก็มีเป้า
แต่แต่ที่สี่ที่ห้าเนี่ย มันก็ยังห่างไกลอยู่
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหงไม่หวังสี่แชมป์ แมนยูก็ top four ก็ไม่ต้องหวังแล้วค่ะนะคะ
อ่ะแต่ถ้าพิจารณาสำหรับอันดับ ห้าของแมนยูเนี่ยมันมีความเป็นไปได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าต้องไม่ลืมว่าสเปอร์ทุกคนพูดกันถึงว่าไอ้โปรแกรมลุ้นแชมป์ของสามทีมที่เหลือเนี่ย
ค่ะ
นะฮะอาร์เซนอล แมนซีแล้วก็ลิเวอร์พูลในตอนนั้นเขาบอกว่าลงลงความเห็นว่าอาร์เซนอลเนี่ยหนักสุดแต่ถ้าเกิดสมมติคุณเอาสเปอร์เข้ามาในในในหมวกใบนี้นะ
อืม อ๋อจะอยู่ในนี้ด้วยเหรอ
ไม่หมายถึงว่าโปรแกรมหนักคุณดูดิก็เจอกี่ทีม
อืม
ก็หนัก
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวกลางสัปดาห์นี้จะเจอ เชลซี
ลิเวอร์พูลเหรอ
เชลเชลซีก่อน
ไปเจอลิเวอร์พูล
อืม
ฮะแมตช์แมตช์ตกค้างมีเจอลิเวอร์พูลมีเจอแมนซี
ด้วยใช่ไหม แมนซีอืม
เนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
ว่าเขา
มันถือว่าหนักเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเอาเฉพาะสามแมตช์หนักเนี่ยถ้าสเปอร์เก็บแต้มไม่ได้อย่างเช่นเมื่อวานเจออาร์เซนอลอ่ะได้ไปศูนย์แต้มเกิดทั้งแมนซีทั้งลิเวอร์พูลได้อีกศูนย์แต้มเนี่ยแมนยูมียิ้มนะอันดับห้า
หินหิน อ่า
อื ม
ถูกไหม แต่แมนยูจะต้อง
ยูโรป้า
จะต้องทำผลงานให้ดีเรื่องของเรื่อง
อื
จะได้หรือเปล่าเพราะว่าอย่างนัดที่แล้วกับเบอร์ลี่เนี่ยก็ดูไปดูมานำเขาก่อนแต่ว่าไปเอาแบบเพื่อนรักทำไมเอาแบบลิเวอร์พูลทำไม
ม อ่า อืมเสมอ ตามอย่างเลียนแบบ
โดนตีเสมอเลียนแบบทำไม
แล้วช่วงเกมที่ยุงศูนย์ศูนย์เนี่ยโอ้โหคล็อปมีเออขอไปเทนฮากมีเปลี่ยนตัวโอ้โห
อ๋อ
เปลี่ยนฮอยลุนเปลี่ยนเมนู
โฮ
อืม
กองเชียร์โฮเลยแต่เทนฮากเขามีเหตุผลนะทุก
อ่า
อ่าว่าไงเขาว่าไง
คนเขาบอกว่าที่เขาเปลี่ยนไมนูเอยก็ดีเปลี่ยนฮอยลุนเอยก็ดีเขาอะเห็นว่านักเตะเนี่ยมองตาแล้วรู้แล้วว่าเริ่มเหนื่อยละยังไม่ได้
อืม อ
อืม
เจ็บอะไรนะยังไม่ได้เจ็บยังไม่ได้มีอาการเจ็บอะไรเลยแต่ว่ารู้ว่าเหนื่อยรู้ใจเปลี่ยนเหอะเขาต้องการ
ืม
save ต้องการปกป้องนักเตะ
อ่าเอาไว้ชิงที่เวมบลีย์เอฟเอครับอ่
อืม ใช่เพราะว่า
เออไม่
า
เขามีเป้าหมาย
ใช่ไหม
ไมนูเดินออกมานะตาแบบนั่นมากเลยครอปครอปครอปแบบตบไหล่เหนื่อยใช่ไหมเหนื่อยก็
อ๋อ ตาล้าใช่ไหม
อ่า
พักอ๋อไม่ได้เหนื่อยครับแล้วทำไมตาเป็นแบบนั้นน่ะกูเหนื่อยมึงเนี่ยแหละ
<laughs> ก็แสดงว่าเหนื่อยจริงเหนื่อย
โอ้
เออ
จริงแต่แค่ว่าเหตุผลอาจจะคนละแบบกันอ่านะโอ้เพราะฉะนั้นเนี่ยแฟนๆเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปตีโพยตีพายค่ะเพราะว่าเราก็ต้อง
เออ เออ
save เพราะว่าถ้าเกิดว่า top four เราไม่ลุ้น
ครับ
เราก็ต้องไปลุ้นถ้วย เอฟ เอ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
อืม
มันก็ถูกของเทนฮากแล้วใช่ไหมคะที่เราจะต้อง
อ่า
save ไว้เกิดเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยแย่เลย
ที่สี่ก็คนคงคิดแล้วเทนฮากคงคิดแล้วที่สี่ไม่ได้แน่เอาเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนออกมาใช่ไหมเพื่อ
ใช่ อ่
อืมอืม
save ไว้เ
า
อ่า
พราะเดี๋ยวไปเอฟเอครับอ่
save เลย นี่ก็ save เบ
อืม
า
อร์ลี่ด้วยเลยเปลี่ยนกันไป
ไม่แต่ว่า
มีมีให้สัมภาษณ์หลังเกมด้วยนะว่าเอ้ยทำไมเหตุผลอะไรถึง
ว่า
ถึงเปลี่ยนแล้วก็ ชื่นชมตัวเองอวยตัวเองด้วยนะ
เออ
บอกว่าทำถูกแล้วใช่ไหม
เขาบอกว่าตอนนี้
อ่า
อ๋อ
ตอนนี้นะครับเอ่อแมนยูเนี่ยเล่นเล่นได้เล้าใจที่สุดในลีก
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขออีกทีขออะไรนะคะไม่
อุ้ย เฮ้ย
เล้าใจที่สุด
ไม่ถนัด
ไม่ได้ผิดหรือเปล่าพูดพูดถูก
กิฟกิฟกิฟอย่าไป discredit เขา
ไม่ใช่ทำไมอะใครเป็นคนพูดใครเป็นคนพูด
ถามว่า เทนฮากพูด
โอ้โห
พ่อใหญ่พูดเลยเหรอ
แล้วถามว่า ถ้ากิฟลองลองนึกตัวเองเป็นแฟนแมนยูนะ แล้วดูแมนยูเล่น นะตื่นเต้นไหม
คือเทนฮากถ้าวัดกันในค่าค่าความตื่นเต้นคงต่ำคงต่ำอ่ะ
ไม่
ถ้าเป็นเป็นกราฟเนี่ยต่ำอ่ะเห็นแค่นี้ตื่นเต้นแล้วเห็นลิเวอร์เห็นแมนยูเล่นแค่นี้
เดี๋ยวนะ เขา
ไม่ผมมองอีกแบบหนึ่งคือด้วยวิธีเล่นแบบแมนยูตอนนี้
ตื่น
อ่า
กองเชียร์ที่ไหนมันก็ตื่นเต้น
อ๋อ
พร้อมได้และพร้อมโดน
ลุ้น เทนฮากเขาอาจจะดูนัดที่แข่งกับลิเวอร์พูลหรือเปล่า
ก็ตื่นเต้นใช่ไหม
เออนั่นน่ะสิ
นัดเดียว
หรือหรือหรือ
คือ อันนี้ได้คือจบแล้วไงทั้งฤดูกาลคือแดงเดือดคือ ได้แต้มมาคือจบแล้ว
เออ
เอ้พี่เพชรเมื่อกี้บอกว่าเนี่ยลิเวอร์พูลเอ่อแมนยูพร้อมอะไรนะ
ดี
อะไรฮะพร้อมพร้อมได้และพร้อมโดน
ตื่นเต้น เราไม่เกี่ยวนะ
เราไม่เกี่ยวน
เออ
เราไม่เกี่ยวนะ
ะไม่เกี่ยวนะ
อ้าวไม่เกี่ยวนะ
หันหน้าหันหน้าไม่เกี่ยวนะ
My friend <laughs> I love you <laughs>
ไม่เกี่ยวนะ เออ
เออเทนฮากเขาบอกแบบนี้บอกว่าฤดูกาลนี้แหละคือเป็นฤดูกาลที่เราเล่นได้น่าจดจำ
เออ โอ้โห
ก็จดจำของจริงนะเขาก็พูดไม่ผิด จดจำในแง่ไหนนะอีกเรื่องนึงต้องถาม
อ่ะ
อ่า
แฟนแมนยูว่าจดจำจริงไหมคะแง่ไหนคอมเมนต์หน่อย
อ่าแฟนแมนยูก็คอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์หน่อย
คอมเมนต์หน่อย
เออ
เออ
คอมเมนต์หน่อยอ่า
คือเอาเอาอย่างนี้นะด้วยใจเป็นธรรมเลยนะ คือฤดูกาลหน้านะ
อืม
มันจะมีผู้จัดการทีมนะอย่างน้อยเนี่ยสามคนที่ถูกจับตามองว่าในการสร้างทีมคนหนึ่งคนนั้นคืออาร์เน่สล็อตในฐานะผู้มาใหม่
อ่า
อ่า
แน่นอนแน่นอน
นะครับ แอนช์ ในฐานะขึ้นปีที่สอง
อ่า
อืม
ส่วนเทนฮากปีที่สามควรจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างถูกไหมพี่แอด
อืม
แล้วโปเชตติโน่ลืมก็ไม่ได้นะ
อ่ะ
ฮะ
โปเชตติโน่
ใคร
อุ้ย
อะ
ใครฮะ
<laughs> ลืมแล้วเหรอ
โอ้โหแชมป์
ลืมแล้วเหรอ
ใครฮะ
แชมป์กลางตารางไหมรักษาอันดับกลางตารางไว้ตลอด
เออ
อ๋อ
เออ
รอดฝั่งอ่ะ
เอาตอนนี้
อืม
เชลซี
ตอนตอนนี้เขาอยู่ที่หลีกเอิงใช่ไหมตอนเนี้ยเขาคุมปารีสอยู่เนาะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาคุมบุรีรัมย์
เชลซี <laughs>
อ๋อ เออนะคะอุ้ยตายแล้วแต่ว่าเทนฮากก็เป็นคนที่มีแง่คิดในมุมบวกเนาะในมุมบวกบอกว่าแมนยูฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าเล่นบอลได้ไหลลื่น
เออ
อืม
แล้วก็ entertain ที่สุดละ
อ่ะ
มุมบวกมุมบวกของเทนฮากเนี่ยแฟนแมนยูจะบวกเลย
entertain บวกนะลูกบวกลูกบวก
เออ
ลูกบวกเลย
อันนี้คนละบวกคนละบวกนะคะ
โอ
อืม
เออ้ ตอนนี้ต้องบอกว่าสำหรับตัวเต็งตัวตึงของกุนซือ
อืม
ที่ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะเซาเกตเนี่ยถือว่าเป็นเต็งหนึ่งในการที่มาคุมปีศาจแดงใช่ไหมเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้พี่เพชรบอกว่า ต้องมาลุ้นกันว่าฤดูกาลต่อไปนี้เนี่ยถ้าเทนฮากอยู่เนี่ยมันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลง
เออเออ
อ่า
ทีนี้เนี่ยไม่รู้ว่าแฟนๆกับบอร์ดบริหารจะรอการเปลี่ยนแปลงได้ไหม
ปรากฏปรากฏว่าเปลี่ยนแน่
ใช่ อืม
เปลี่ยนแน่
เปลี่ยนมันนั่นแหละ <laughs> นะ
<laughs>
เซาเกตต้องรอจบ
อ่ะ
ยูโรใช่ไหม
มาดูมาดู
อ่า
list
อัตราต่อรอง
อัตราต่อรองนะครับเอ่อที่ที่ถูกกฎหมายนะคืออันดับหนึ่งเลยถ้าเทนฮากไม่อยู่จะเป็นโทมัสทูเคิล
อ่า
โอ
นะค้รับเอ่อโทมัสทูเคิลนี่ก็
หนึ่ง
ว่า
หนึ่งหนึ่งใจสอง
เอ่อว่าเดี๋ยวก่อนเขาเป็นเขาเป็นว่าที่แชมป์
คืออะไรน่ะ คืออะไรน่ะ
ยู ซี แอล ใช่ไหม
ใช่
แหม <laughs> กาเรตเซาเกตเต็งสองครับ
เพราะว่าตัดเชือก ก็ว่าที่แชมป์ยูโร
นะฮะ อ่าฮะแกรมพอตเต
<laughs>
นี่ไงว่าที่แชมป์ยูโรไงนี่นี่ไง
อร์ แกรมพอตเตอร์อ่า
นี่มาเพื่อเซาเกตโดยเฉพาะเลยนะ
เอ่อพี่พี่เฮนโดฮะ <laughs> เต็งสามแกรมพอตเตอร์ครับเอ่อเต็งสี่เดแชบี้และเต็งห้าเซนินซีดานแต่เซนินซีดานนี่พูดตรงว่ายาก
อืม
เพราะเขาไม่อยากมาอยู่อังกฤษตั้งนานแล้วใช่ไหม
ไม่น่าจะมา
อ่าฮะ
อืม
เมื่อกี้เรียกว่าอะไรนะเฮนโด
เฮนโด
แบบนักบอลเขาบอก
อ๋อ
หันเข้ากล้องหันเข้ากล้อง
เออผมผมทานผลไม้สีเหลืองแล้วฮะ
สีเหลืองนั่นคือ
ไม่บอก
ไม่บอกไม่บอก
ทุเรียนเหรอหน้าหน้าทุเรียนหรือมะม่วง
เออ ครับผม
ทุเรียน
มะม่วง
ขนุนนะฮะขนุน
กระโดดกระโดดได้หมดได้หมดสีเหลืองคืออะไรพิมพ์มาพิมพ์มาไม่ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยชุ่มฉ่ำมากนะคะ
เออ
ครับ
ชุ่มฉ่ำเหมือนเดิมกับประเด็นที่ร้อนแรงซึ่งมันก็อยู่หลักๆก็คือสองทีมนั่นแหละเพราะว่า
อืม
อ่า
ทีมทางฝั่งลอนดอนเนี่ยก็ไม่มีอะไรจะช่วยแล้วอะเนาะก็ปล่อยปล่อยเขาไป
อืม อืมอืมไม่ ช่วยไม่ได้ก็คือถ้าเกิดสมมติจะช่วยคือตอนนี้เนี่ยถ้าจะจะช่วยนะ
ช่วยไม่ได้ ตอนนี้ช่วยตัวเองก่อนนะต่างคน อ่า
มันต้องมันต้องช่วยแมนซิตี้แล้วล่ะ <laughs> เออ
ก็คือทำยังไงก็ได้ให้
อ๋อ
เออ
อาร์เซนอลไม่ต้องได้
เออคือแอนช์บอกไอ้แมตช์แมนซิตี้คุณมีตัวผู้เล่นลงไง เคยดูยูยี่สิบสามกูเล่นเปล่า
อ่า
ทั้งชุด
เอ้ ย
คือ
ทั้งชุด
ถ้าปืนได้แชมป์เนี่ยมันจะช้ำไก่มากสเปอร์จะช้ำมาก
ใช่
โดนมาบุกชนะถึงบ้านใช่ไหมสเปอร์แล้วอาร์เซนอลไปเป็นแชมป์เนี่ยโอ้โหมันช้ำมากนะ
อืมอืม
อ๋
ช้ำใช่
ใช่ไหมช้ำจริง
อ แต่ไม่อยากให้เขาได้เลยเหรอเขาก็รอมาหลายปีปีที่แล้วนี่ก็แบบ
อืม
ๆเออ
ว่าอีกนิดเดียว
ก็เดี๋ยวยูยี่สิบสามสเปอร์เจอแมนซี <laughs> ถ้าถ้าถ้าคิดว่าคางแคงใจไม่แน่นอนหนูจัด ยู สิบแปดให้ <laughs> เออ
ลดมาเรื่อยเลยเสา
ไอ้ว่าฤดูกาลนี้จังถามหน่อย ถามคุณผู้ชมด้วยว่าคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่า
อ่า
คิดว่าอาร์เซนอลหรือแมนซิตี้
แมนซิตี้
เออ
จริง เพราะว่ายังแข่งน้อยกว่าสองนัดด้วย
มันเหมือนวิ่งวิ่งมาราธอนวิ่งระยะยาวเนี่ยจะหายใจรดต้นคอไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยพอถึง
พออีกแบบร้อยเมตร
ช่วงสั้นๆนี่ แซง
อ่
สปรินต์
อ้าวดูดิเห็นไหม
า
โอ้จริงจริง
ให้อาร์เซนอลนำเนี่ยนำแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งแล้วแถมแมนซิตี้มีหนึ่งนัดอยู่ในมือ
อ่
อ่า
โอ้ใช่
า
ฮะ
ไหมมัน ดูแล้วใช่ไหม
ฮ่า
ใช่ใช่
ไม่รอด
ต้องรอลุ้นไม่แน่แมนซิตี้อาจจะพลาดก็ได้นะ
แต่แต่อย่ามองข้ามตัดทิ้งไม่ได้
ลิเวอร์พูล
ชนะรวด
และทีมที่เหลืออาร์เซนอลกับแมนซิตี้
แพ้รวดใครเป็นแชมป์
แชมป์ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูล
อ่า
ชูถ้วยเลย รอแล้วนะ รอแล้วนะนี่คือตามหลักทฤษฎีเลยนะ
ใช่
ทฤษฎีเลยเป็นไปได้
ในทางทฤษฎีแต่ในทางปฏิบัตินี้
ทฤษฎี
I I I
นอนลง ไปนอน
I believe you Hendo I believe you <laughs>
<laughs>
สุดเห็นตอนนี้ไปไหนแล้วไม่รู้
โอเค
เอาละค่ะก็วันนี้สนุกสนานเหมือนเช่นเคยนะคะ กับอาหลานสเตเดียม อี พี แปด แล้วเนาะก็ฝากคุณผู้ชมทุกคนนะคะ
ครับ
ฝากทุกคนช่วยกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดไลค์แล้วกดแชร์ไลฟ์นี้หน่อยที่สำคัญต้องบอกว่า
นี่ ฝากคนชี้ชี้ ช่วยกันชี้นี่นี
ตรง่นี้ยังพร้อม
ตรงโน้น
ตรงนู้นก็ยังพร้อม
เอ๊ะเลสเตอร์โฆษณาอะไรเนี่ย
ฮะ
หน้าอกอะไรเนี่ย
King Power
เออโห
ก็ยัง
เออ
ชื่นใจ
พร้อม พร้อมรอรับผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะคะ
ครับผม
ครับผม
มาอยู่ร่วมความสุขกับเราทุกคนที่นี่
ครับ
ส่วนวันนี้นะคะ ฝากทุกคนช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อยนะคะ ว่าวันนี้สนุกเปล่า หรือว่ามีประเด็นอะไรที่อยากให้พูดคุยกันในครั้งต่อไปแล้วเจอกันใหม่นะคะกับอาหลานสเตเดียม
อืม ครับ อืม
อี พี หน้า ส่วน อี พี นี้พวกเราทั้งสามคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ